ผมเนี่ยนะเป็นคนที่ชอบกินดักแด้ทอดมากเลย แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าดักแด้ทอดของประเทศไทยของเอเชียเนี่ยเป็นอาหารยอดแย่อันดับ 2 ของโลกเลยฮะ เว็บไซต์อาหารชื่อดังนะครับ เปิดเผยว่าเมนูดักแด้หนอนไหมทอดจากประเทศไทย คว้ารางวัลที่ 2 อาหารทอดยอดแย่แห่งเอเชียที่1เนี่ยนะครับ เป็นประเทศกัมพูชาโซเชียลแซวของเด็ดไทยแลนด์ทำเอาโซเชียลฮือฮานะครับ เมื่อเว็บไซต์ยอดนิยมเกี่ยวกับอาหาร ได้จัดอันดับ 70 อาหารทอดยอดแย่ทั่วโลก ด้านฝั่งเอเชียประเทศไทยก็ติดโผไปกับเขาด้วย โดยรายงานดังกล่าวนะครับเขาบอกว่าเมนูยอดฮิตของประเทศไทยก็คือดักแด้หนอนไหมไทยนะฮะคว้าอันดับ 2 ของทอดยอดแย่ โดยอันดับหนึ่งได้แก่แมงมุมทอดจากเขมร เฮ้ยเขมรกินแมงมุมทอด โดยจากเว็บไซต์ระบุว่าดักแด้หรือหนอนไหมไทยเนี่ยเป็นอาหารแมลงไทยแบบดั้งเดิม ที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะในกรุงเทพทำโดยใช้หนอนไหมทอดจากนั้นปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย บางครั้งก็เป็นสูตรซอสลับที่พ่อค้าแม่ค้าเตรียมไว้ มักเห็นได้ตามรถเข็นแผงข้างทางทั่วไป โดยไหมทอดเนี่ยเมื่อทอดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอาการกรุบกรอบเป็นมันเยิ้มขณะที่รสชาติบางครั้งขมเล็กน้อย ที่สำคัญหนอนไหมเนี่ยนะครับมีคุณค่าทางโภชนาการเนื่องจากมีโปรตีนสูง บางคนเชื่อว่ามีสมบัติมีสรรพคุณเป็นยาด้วยนะฮะโอ้อาหารแปลกๆเนี่ยใน1ใน 10เนี่ยนะ อันหนึ่งในของเขมร2ในดักแด้ไอ้3ถึง10เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรบ้าง แต่ก็มีติดจากประเทศทุกประเทศที่ จีนก็ติด ญี่ปุ่นก็ติด อินเดียก็ติด ฟิลิปปินส์ก็ติด เวียดนามก็ติด ปากีสถานก็มี มองโกเลียก็มี อย่าไปน้อยหน้าว่าเขาด้อยค่าอาหารไทยนะครับ ประเทศเขาเอง ก็มีอาหารยอดแย่ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่อันดับหนึ่งแมงมุมทอดนี่รณรงค์รับไม่ได้จริงๆ